เนี่ยค่ะเป็นภาพที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะถ้าพูดถึงบุรีรัมย์เนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดแรกๆที่มีการประกาศปิดเมืองนะคะตั้งแต่ก่อนประกาศพรกฉุกเฉินแล้วก็มีการประกาศเคอร์ฟิวไปแล้วก่อนหน้าที่รัฐบาลจะประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศด้วยซ้ำทีนี้เมื่อวานค่ะประเดิมเคอร์ฟิวตามคำสั่งรัฐบาลตำรวจบุรีรัมย์ไปรวบผู้ต้องหา2คนแรกที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิวนะคะ คนแรกก็คือนายวิสุทธิ์สืบสวนอายุ51ปีค่ะคนนี้เป็นชาวตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์พฤติกรรมก็คือเมาค่ะเมาสุราแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาในช่วงที่เขาให้เคอร์ฟิวให้อยู่บ้านเนี่ยนะคะส่วนคนที่2ก็คือนายสมนึกสิริคนนี้อายุ48ปีเป็นชาวอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะตัวของนายสมนึกเนี่ยเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดคือไปทำงานต่างถิ่นพอกลับบ้านที่บุรีรัมย์แล้วไม่ยอมกักตัว14วันทีแรกเจ้าหน้าที่เขาก็ยอมเตือนไปแล้วนะคะใช้ไม้อ่อนไปก่อนแต่ว่านายสมนึกไม่ให้ความร่วมมือฝ่าฝืนออกมานอกบ้านสุดท้ายต้องใช้ไม้แข็งเลยค่ะจับตัวดำเนินคดี สำหรับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นั้นเป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อแล้ว13คนนะคะแต่ก็มีมาตรการป้องกันที่เข้มงวดมาตั้งแต่ต้นและตำรวจยืนยันว่าจะใช้กฎหมายกับคนที่ฝ่าฝืนอย่างเข้มข้นค่ะ
นี่ก็